นี่ฮะ ยานพาหนะของเรานะฮะที่จะใช้ตระเวนวันนี้ เอ้ยที่รอบเกาะทริปนี้นะฮะที่ทริปเกาะช้างนะฮะ หมายเลขหนึ่งนะฮะ คลิกนะฮะนักคลิกหมายเลขหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ที่ไหนนะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะถ้าเห็นแล้วเราจะจอดจอดเราถ่ายให้ดูนะสวยขนาดไหนพอด้วยกันปิดด้วยกันนี่ ปิด นี่ครับมันเรามาถึงแล้วที่ดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปลงไปดูข้างล่างก่อนนะ เออเมื่อกี้เหมือนเรือจะมีปัญหาป่ะ นะฮะ นี่ฮะมันเหมือนมีกู้ภัยอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเรา ลงไปเดินตรงนี้กันก่อนฮะตรงนี้มันมีชายหาดสวยด้วย ฝั่งนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยนะ เดี๋ยวลงไปกันเลยมันลงตรงไหนเนี่ย ถ่ายให้ดูลง อ๋อเนี่ยฮะมันมีทางลงตรงนี้เป็นหาดนะฮะ นี่เป็นอะไรกันหรือเปล่า อ๋อที่เรามาแล้วควันมัน เยอะๆว่าอยู่มันคืออะไรวะไฟไหม้เรือนะฮะ พอดีตอนเรานั่งเรือมาเราเห็นควันแบบ ดำมากเลยผมก็ว่าอยู่มันต้องไหม้อะไรสักอย่างนะฮะ สรุปก็คือไฟไหม้เรือนะฮะเรือลำนี้นี่เองฮะ เนี่ยฮะลอยเคว้งอยู่เนี่ยฮะ โอ้ก็มีนักท่องเที่ยวอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ก็เป็นรถบรรทุกประสบภัย เออไฟไหม้เรือ ว่าอยู่ว่ามัน ตอนที่มาแล้วมันอ่ะ ควันแบบ ผมก็นึกว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ฝั่งนี้นะฮะแต่มันไม่ใช่ฮะเนี่ยฮะเรือลำนี้ไฟไหม้ฮะ ไฟไหม้เรือโอ้กำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งดูพระอาทิตย์ตรงนี้กันตรงนี้ละฮะจะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรตรงนี้นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนะ โอเคฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ หืม ชัวร์ไหม เดี๋ยวถามพี่ก่อน พี่ฮะส่วนที่นี่เขาเรียกว่าหาดอะไร
ตายายครับ
หาดตายายนะ ที่หาดตายายนะ เราดูพระอาทิตย์ตกดินกันตรงนี้นะฮะ โอเคหาดตายายนะฮะเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปแล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะฮะบังเอิญมีเรือลำนี้ที่ไฟไหม้ด้วยนะฮะที่หาดตายายนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยว มีอะไรสวยๆน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะที่เกาะล้านนะ อันนี้แค่ขึ้นฝั่งนะฮะ โอเคครับ อืม <laughs> เจอรักแท้ก็อุปสรรคเยอะแบบนี้แหละ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ดิ เออนี่ตรงนี้แต่ตรงนี้แหละ สู้ๆ เร็ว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  ไอ้วะ เออนั่นแหละสวย <laughs>
ไม่ได้ไม่ถึงทีม
เอาใหม่ดิดิ ใหม่สู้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  เจอหน้าความพยายามอยู่ที่ไหนมันต้องมีความพยายามอยู่ที่นั่น เออ เอาอีกทีนึงอีกรอบนึงเร็ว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 มันมาแล้วมันจะไม่มาอีก หนึ่ง ด่วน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 เร็วเร็วด่วนด่วนเร็ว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 จะมาแล้วที่รักเร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เร็ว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 มันเงียบแล้วเร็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 ว เร็วมามาเร็วเร็ว ที่รักเร็วเร็ว เย้ สวยมาก
ขยับไปใกล้
เดี๋ยวกล้องตัวนี้ถ่าย อืม
ๆดู
<laughs>
เด็กสมอง
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ หาดตายายนะฮะที่ เกาะล้านนะฮะพระอาทิตย์ตกนะต้องมุมนี้เลยฮะหาดตายายนะครับ ดูฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฝนกำลังจะมานะฮะตกอยู่กลางทะเลแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักพักคงมาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกที่ระยองนะที่เอ้ยที่พัทยานะ ว้าวดูฮะบรรยากาศอาทิตย์ตกนะฮะ ถ้าใครจะมา เกาะล้านนะฮะแนะนำให้ตรงนี้นะฮะ หาดตายายนะครับสวยมาก เรามาพอดีเรามาถึงก็พระอาทิตย์ตกดินพอดีนะ ก็มานั่งดูนั่งเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเราตื่นทันเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แต่ว่า มันจะมีที่สวยๆเยอะฮะมีสะพานไม้อะไรมีอะไรด้วยที่เราดูข้อมูลนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ดูพระอาทิตย์ตกไปก่อนนะฮะ เรือลำนี้เมื่อกี้ไฟไหม้นะที่เรามาเรานั่งเรือมาเห็นควันเต็มเรานึกว่าเป็นควันอะไร พอมาถาม คนที่มามุงดูเนี่ยฮะ พวกกู้ภัยพวกนี้เขาบอกว่า เรือไฟไหม้นะฮะเรือลำนี้ไฟไหม้ แต่คงไม่มีใครเป็นอะไรมากฮะ แต่ดู ฝนตกเลือดทะมึนดำมาเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยฮะ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งที่ ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะฮะฝนตกกลางทะเลนะฮะ โอ้ว้าวสวยมาก บางทีเราก็ ช่วงชีวิตหนึ่งเนาะ บางทีก็ไม่เคยมาทะเลเลยผมมาทะเลตอนแรก อายุสิบ สิบสี่สิบห้านะฮะตอนมสองมสาม มาที่นี่นะฮะที่ระยองนี่แหละมา ที่นี่คืออ่าวไทยนี่แหละ ตอนนั้นมาสมัครงานนะปิดเทอมใหญ่เมษาก็มาสมัครงานแต่ว่า เขาไม่รับเพราะว่าอายุไม่ถึง <laughs> อายุสิบสี่มั้งตอนนั้น นั่นคือการมาเห็นทะเลครั้งแรกของผม ตอนนี้มาเที่ยวฮะอายุเยอะแล้วก็เที่ยวเก็บไว้ก่อนก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไปนะเอาง่ายๆเลย ผมไม่อยู่ค้ำฟ้าอยู่เป็น ดาวดวงนี้อวสานไปหรอกฮะ แต่ว่ามันสวยผมก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ สวยมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปพระอาทิตย์ตกดินที่หาดตายายก็ขออนุญาตลาไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง สารพันจารย์พาไปทั้งทาง YouTube แล้วก็ฝากกดถูกใจ ทางเพจ Facebook นะฮะสารพันจารย์พาไปเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจารย์ตองขออนุญาตลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ